ก็สวัสดีครับพี่น้องชาวสังคมความเป็นไปได้ทุกท่านนะครับผมเอเทนนะครับตามที่ได้สัญญาพี่น้องไว้แล้วว่าวันนี้ผมจะมาช่วยพี่น้องค้นหาเบาะแสนะครับว่าจริงๆแล้วในตัวพี่น้องเนี่ยมันมีของอะไร ที่มันสามารถไปเป็นประโยชน์ต่อผู้คนได้นะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้ผมพูดเรื่อง Expert Business ไปนะครับคือธุรกิจที่เอาความเชี่ยวชาญเอาความถนัดในตัวเนี่ยแหละมาเป็นประโยชน์ให้ผู้คนนะครับที่ผมบอกมีคนมาสอน PowerPoint มีคนมาสอนฝึกหมามีคนมาสอนเล่นสเก็ตอะไรไม่รู้เต็มไปหมดที่ผมบอกใน Udemy นะครับแต่เขาเอาสิ่งที่มีในตัวไม่ต้องใช้ต้นทุนสักบาทเลยนะใช้ทุนที่มีในตัวเนี่ยไปถ่ายทอดทำประโยชน์ให้ผู้คนนะครับผู้คนมีความสุขมากขึ้นมีชีวิตดีขึ้นเขาก็ได้รายได้เป็นผลตอบแทนนะครับเป็นธุรกิจที่วินวินนะครับก็คือคุณจะได้เงินก็ต่อเมื่อคุณทำเอาสิ่งนั้นไปทำประโยชน์ให้ผู้คนได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้คืออะไรวะ พี่น้องจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยธุรกิจเนี้ยแม่งทำเงินมหาศาลเนี่ยที่ผมบอกอะเป็นหลักล้านหลักสิบล้าน จากคอร์สเดียวจากการที่เอาข้อมูลไปถ่ายทอดนะครับหรือว่าบางคนไม่ได้มองใหญ่ขนาดนั้นมองเป็นแค่แบบ passion แค่ออกจากงานประจำมีรายได้เข้ามาแบบเดือนละ 7-8 หมื่นแสนหนึ่งหรือว่าบางคนมองเป็นแค่อาชีพที่ขำๆอ่ะมีรายได้เข้ามาเล่นๆเดือน 2-3 พันพี่น้องจะเห็นแล้วตอนนี้จะเห็นทางแล้วเฮ้ยมันสามารถทำได้ แต่ คำถามต่อมาคืออะไรป่ะเฮ้ย แล้วกูเชี่ยวชาญเรื่องอะไรวะและอะไรมันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนอันนี้เป็นคำถามที่ดีเพราะว่ามันเป็นคำถามของคนที่จะทำไงครับ นะฮะถ้าเกิดคุณไม่คิดจะทำคุณจะไม่นั่งเครียดแบบนี้นะครับคุณก็จะไปหาข้ออ้างที่จะไม่ทำแล้วแต่ที่คุณเครียดวันนี้ถูกต้องแล้วเพราะวันนั้นน่ะตอนที่ผมจะหาเบาะแสก่อนที่จะมาทำiClassได้แบบนี้นะมันก็เครียดว่าเฮ้ยกูจะถ่ายทอดเรื่องอะไรให้มันเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบ้างนะครับแล้วก็มีคำโบราณที่บอกคำสุภาษิตจีนวิวที่สวยที่สุด ถ้าคุณมองมันทุกวันคุณจะรู้สึกเฉยๆเช่นกัน ถ้าเกิดคุณไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมามากมายชีวิตคุณอาจจะดีมากมายแต่คุณอยู่กับตัวเองทุกวันคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ธรรมดาธรรมดาไม่น่าจะมีคุณค่าไม่เหมือนแบบไม่ได้ดูสวยไม่ได้มีประโยชน์ต่อผู้คนคุณจะคิดไปเองไงแต่จริงๆมันมีในตัวคุณมีสิ่งที่ ผู้คนต้องการคุณจำคำนี้ไว้เลยนะครับวันนี้ผมมาค้นหานะครับมาช่วยค้นหาเบาะแสผมใช้คำว่าเบาะแสนะไม่ใช่คำตอบเพราะว่าคำตอบเนี่ยพี่น้องต้องเอาเบาะแสไปค้นหาเองนะครับเบาะแส4เบาะแสสำคัญในวันนี้สามารถเอาไปพลิกแพลงเป็นเรื่องที่ช่วยเหลือผู้คนได้นะครับอันแรก คุณอาจจะแค่คาดไม่ถึงสิ่งที่คุณทำไงงานประจำคุณธุรกิจของคุณ ถูกปะคุณสามารถไปช่วยเหลือผู้คนนะคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแม่ง โหก็มีคนทำกันเยอะแยะไม่อะไรเงี้ยอันนั้นมันข้ออ้างนะครับแต่จริงๆอ่ะคุณไม่รู้หรอกว่าไอ้ทักษะที่คุณมีเนี่ยจนมาถึงวันนี้ได้เนี่ยมีประโยชน์กับคนมีประโยชน์ใครเด็กใหม่ไง ถูกปะคุณจำวันที่คุณทำงานวันแรกได้ปะผมจำงานเนี่ยผมทำงานขายเนี่ยผมทำงานขายรถวันที่ผมทำงานวันแรกโอ้โหโคตรจะยากเลยแม่งต้องไปเจออะไรมากมายแล้วก็กว่าจะไปเป็น top sales ได้ก็ต้องแบบโหไป หาวิชาจาก top sales ไปลองผิดลองถูกเยอะมากพอนะครับจนผมเป็น top sales ได้ใน4เดือนตอนนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หลังจากเป็น top sales เสร็จผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมเฉยๆกับชีวิตอะนะครับก็มีน้องๆมาถามแบบ ผมก็ไม่รู้สึกว่าไอ้ความรู้ที่ผมให้ไปมันมีประโยชน์อะไรนั่นแหละมันกลับไปที่สุภาษิตจีนเมื่อกี้คือความที่จริงเรามีสิ่งที่มันมีค่าต่อผู้คนแต่เราไม่ได้มองมันเองไงเรามองว่ามันเป็นสิ่งธรรมดานะครับคุณลองสังเกตดิว่าวันนี้คุณมีเด็กเวลาคุณทำงานอยู่แล้วคุณมีเด็กใหม่ๆมาถามคุณบ้างไหมแบบว่าทำไมมาถามเรื่องง่ายๆจังเลยวะ แต่วันนั้นมันเป็นปัญหาไงคุณลองย้อนกลับไปวันที่คุณเริ่มงานวันแรกดิ คุณรู้ป่ะว่าอะไรมันก็ยากไปหมดถูกป่ะนั่นแหละครับ นี่คือคีย์ที่มันทำให้เกิดiClass หนึ่งผมรู้เลยว่าเฮ้ย นักขายเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรบ้างผมรู้ว่าหมดนี่ผมผ่านมาแล้วนะครับแล้วผมก็เอาเทคนิคเนี่ยไปถ่ายทอดนะครับก็คือผมเทคนิคที่ทำให้ผมเป็น top sales ได้ใน4 เดือนเนี่ยไปถ่ายทอดให้เขาแล้วมันก็ทุ่นเวลาชีวิตคนมากมายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือวิธีตอบที่ตอบโจทย์คุณไปคิดเองว่าความรู้ที่ตัวคุณเองอะตัวที่ตัวคุณมีมันไม่มีค่า แต่จริงๆมันมีค่าต่อคนที่เพิ่งเริ่มถูกปะคุณไม่ได้ทำอาชีพนี้คนเดียวถูกปะคนที่ทำอาชีพนี้ใหม่ๆมีขึ้นอีกทุกวันทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะแสคุณเนี่ยก็คืออาชีพถูกปะถ้าวันนี้คุณเป็นครู คุณอาจจะเป็นนักบอลคุณก็สามารถสอนคนที่เริ่มต้นได้คุณเป็นครูคุณก็สามารถสอนครูที่เข้ามาใหม่ได้ถูกไหม ถูกปะ นี่แหละความรู้ของคุณสามารถพลิกแพลงมาเป็นประโยชน์ได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเจ๊จงอ่ะสมมติวันนี้คุณเกิดอยากขายแบบอยากทำร้านขายหมูทอดอ่ะแล้วอยู่ดีเจ๊จงมาบอกว่าเฮ้ยวันนี้เจ๊จะแบบเปิดขายสูตรของเจ๊แล้วก็ ลงมาสอนวิธีทำลงไปในคอร์สให้หมดเลยตั้งแต่วิธีการเริ่มร้านตั้งร้านเรียกลูกค้าทำยังไง คิด10,000คุณว่าคุณเรียนปะถ้าเป็นผมผมเรียนนะผมจะเปิดนั่นแหละนี่คือ key ของมันนะครับเอาสิ่งที่มีมาช่วยคนที่เพิ่งเริ่มต้น นะครับในงานประจำสำหรับเบาะแสที่2นะครับคือเรื่องที่คุณชอบอะเรื่องที่คุณรักเมื่อวานผมเปิดให้ดูไปแล้วนะครับอย่างเช่นเนี่ย ใน Udemy ก็จะมีคนมาสอนพับนกสอนเล่นกีตาร์ต่างๆวันนี้งานอดิเรกคุณคืออะไรอะ คุณเคยได้ยินคำว่าเปลี่ยน passion เป็นเงินปะนี่แหละเอางานอดิเรกมาเนี่ยเอาทักษะในงานอดิเรกมาสอนคนได้ นะครับนี่แหละเปลี่ยน passion เป็นเงินเป็นส่วนเล็กๆของ Expert Business เองเห็นปะนะฮะ เนี่ยอย่างเช่นผมเคยเล่าไปเมื่อวานเนี่ยบอกเฮ้ยแม่งมีคนหนึ่งมาสอนแต่ไม่ใช่คนนั้นนะคือมาสอนเล่นสเก็ตถูกป่ะคือเขาเป็นคนที่เล่นสเก็ตอะเล่นท่าเล่นอะไรแต่ว่ามาสอนวีกินมาสอนแบบคนเริ่มต้นอะ มาสอนคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆทำเป็นคลิปสอนนะครับรายได้เดือนละหลายแสนเนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยน passion มาเป็นเงิน นะครับ วันนี้คุณก็อาจจะเริ่มคิดแล้วเฮ้ย สิ่งที่คุณทำมันคืออะไรว่าคุณอาจจะแบบว่าเฮ้ยคุณทำอาหารเก่งคุณทำแกงเขียวหวานได้คุณฝึกหมาได้คุณสอนพับกระดาษแบบเมื่อกี้ได้หรือว่าคุณอาจจะเล่นกีตาร์เป็น ถูกปะ คุณคิดว่าคุณชอบเล่นกีตาร์เป็นคนเดียวในโลกปะล่ะไม่ใช่มันมีคนที่ชอบเล่นกีตาร์เยอะแยะไปหมดแล้วมันมีคนที่อยากเล่นกีตาร์ปะล่ะ นั่นแหละ คุณสามารถช่วยเหลือเขาได้นะครับเห็นไหมธุรกิจเนี้ยมันต้องคิดมันไม่ได้คิดว่าคุณจะไปขายเขานะคุณต้องคิดว่าเฮ้ยคุณสามารถช่วยเหลือเขาได้ยังไงนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปขายแต่แรกอะมันยากคุณต้องคิดว่าคุณช่วยเหลือใครได้บ้างนี่แหละคือคีย์ธุรกิจนี้นะครับเห็นไหมผ่านไป2อันบางทีคุณอะตอนเนี้ยคุณอาจรู้สึกว่าเฮ้ย กูสามารถช่วยคนได้แล้วนี่หว่า นี่แหละคือคีย์ของมันนะครับเบาะแสที่3เรื่องที่คนชอบมาปรึกษาคุณ นึกออกปะ บางทีก็จะมีคนมาปรึกษาเฮ้ยเรื่องความรักเรื่องอะไรเห็นไหมจริงๆมีคนมาปรึกษาเรื่องความรัก เนี่ยคุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นแล้วแล้วรู้ไหมประเทศไทยมีคุณลุง Love Expert ไง มาสอนเรื่องมาแบบให้คำปรึกษาเรื่องความรักกับผู้คนเนี่ยเกิดจากการที่คนมาปรึกษาเรื่องความรักเขาเยอะๆแล้วเขาอยากจะช่วยคนให้คนเหล่านี้พ้นทุกข์ เหมือนตอนนั้นผมทำงาน ก็มีน้องๆมาปรึกษาเรื่องการขายผมไม่เคยรู้เลยนะไม่เคยมองว่ามันสำคัญน้องก็มาปรึกษาเรื่องการขายว่าเฮ้ยพี่เอทำงานเนี่ยจะปิดดีลอย่างนี้ทำไงเคสนี้เนี่ยผมก็อธิบายไปก็ที่บอกผมไม่ได้คิดว่ามันเจ๋งอะไรมากมาย เขาก็ไปปิดดีลได้ เนี่ยนี่คือเบาะแสเฮ้ยคนมาปรึกษาเราบ่อยๆแสดงว่า เขาเห็นว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนั้นนะครับแต่ระวังเรื่องนึงนะครับเรื่องเงิน <laughs> เรื่องเงินในที่นี้ถ้าเกิดมาปรึกษาแบบเฮ้ย จะวางแผนการเงินยังไงอย่างนั้นโอเคแต่ถ้าเกิดมาเป็นประเภทมาแบบเฮ้ย มึงกูปรึกษานิดนึงเนี่ยว่าพอดีเดือนนี้กูช็อตว่ะอันนั้นไม่ได้เรียกว่าปรึกษาเรื่องเงินนะเขาเรียกว่าจะหาทางยืมตังค์คุณนะครับผมเชื่อว่าคุณเข้าใจละพอจะเห็นภาพมันเป็นไงนะครับเรื่องที่4เรื่องที่คนชอบมาขอบคุณคุณถ้าคุณมีอันนี้นะคุณ perfect ละ เพราะอะไรรู้ป่ะคนจะมาขอบคุณคุณได้ต้องเกิดจากอะไรป่ะต้องเกิดจากข้อ3มันไงเขาจะต้องมาปรึกษาคุณก่อนถูกป่ะหรือว่าคุณได้ให้ความรู้ผ่านสื่ออะไรไปเงี้ยแล้วเขามาขอบคุณคุณนั่นแหละคุณเป็น expert แล้ว คุณเป็น expert เรื่องนี้แล้ว นะครับคุณสามารถทำ expert business ได้เลยแสดงว่าคุณเชี่ยวชาญเรื่องนั้นคุณให้เขาให้ความรู้เขาแล้วเขาไปทำจนเขาไปทำสำเร็จแล้วเขากลับมาขอบคุณคุณเนี่ยแสดงว่า เรื่องเนี้ยได้ผลแล้ว นะครับ ตอนแรกผมทำเรื่องการขายมาตลอดแล้วผมไม่เคยรู้เลยว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเวลาอันนี้เล่าให้ฟังนะครับตอนก่อนทำไอคาท่านะครับเรื่อง time management เนี่ยตอนนั้น มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์มาถามผมว่าเฮ้ยพี่ทำได้ยังไงวะไม่ว่าพี่จะทำงานประจำถูกป่ะตอนนั้นทำขายรถอยู่ทำงานประจำ ทำธุรกิจส่วนตัว ทำ Expert Business เปิดเพจ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ยังพาแม่ไปเที่ยวดี เพื่อนก็มาถามคนรอบตัวก็มาถามแฟนเพจก็มาถามว่าเฮ้ยทำได้ยังไงวะนะครับผมก็ เอาเทคนิคให้เขาไปให้คำปรึกษานะครับก็คือข้อ3ให้คำปรึกษาเข้าไปเฮ้ยมึงไปทำอย่างนี้ดิเอากระดาษมาทำอย่างนี้ ABC เนี่ยมึงแบ่งกันสมัครเนี่ยมึงจะรู้เลยว่างานสำคัญเนี่ยก็ชี้แจงบอกเขาไปบึ้งเขาไปทำมาปุ๊บเฮ้ยอาทิตย์เดียวเปลี่ยนอาทิตย์เดียวเปลี่ยนเดือนเดียวเปลี่ยนเพื่อนบางคนแม่งเอาไปทำปุ๊บออกจากงานประจำเพราะแม่งมีเวลาไปทำธุรกิจเฮ้ย แสดงว่าเรื่องนี้โดน ผมก็เลยเปิดiClass 5ไงเอาเรื่องนี้คนที่เป็นทาสเวลาแล้วผมก็เอาเรื่องนี้ไปแก้เพราะว่ามันได้ผลแล้วนี่มันตอบโจทย์ตลาดแล้วนี่ นี่ไงครับคือเบาะแสสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีข้อ4เนี่ยแสดงว่ามัน perfect แล้วแต่ถ้าไม่มีข้อ4ก็ไม่เป็นไรไม่มีข้อ3ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงคุณมีข้อ1กับข้อ2แน่นอนอยู่แล้วนึกออกปะถ้าวันนี้คุณทำงานประจำหรือว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็แล้วแต่ฮะอย่างเจ๊จงหรืออะไรเงี้ยสมมติ คุณก็สามารถช่วยเหลือคนที่เริ่มต้นได้แล้วอะถูกปะคุณเป็นครูคุณก็สามารถช่วยครูคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเข้ามาใหม่ยัง control เด็กไม่ได้แต่คุณก็เอาความรู้เนี่ยไปช่วยเขาได้ถูกไหมถ้าในแง่ความเป็นจริงนะฮะคุณทำงานขายแบบผมคุณก็สามารถเอาความรู้เรื่องขายเนี่ยไปช่วยนักขายที่เพิ่งเริ่มต้นได้ ให้เขามามีชีวิตแบบคุณได้ นะฮะ ข้อ2งานอดิเรกที่คุณทำงานอดิเรกที่คุณทำอ่ะอย่างเช่นเล่นสเก็ตอ่ะตัวอย่าง คุณว่าคุณชอบเล่นสเก็ตคนเดียวในโลกปะไม่ใช่มันจะต้องมีคนอยากเล่นแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องมีคนที่อยากเริ่มต้นอ่ะคุณก็สามารถช่วยเหลือเขาได้ เห็นไหมครับข้อมูลในวันนี้ครบแล้วอ่ะ ผมถามอยู่คุณรออะไรอยู่อ่ะถ้าคุณเอาวิดีโอ1กับวิดีโอ2เมื่อวานเนี้ยเอาวิดีโอวันนี้ไปรวมกับทางทำเมื่อวานอ่ะวันนี้คุณไปทำได้แล้วนะคุณรออะไรอยู่ถูกปะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอาไปทำได้เลยนะครับแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องเข้าคอร์สผมก็ได้เพราะวันนี้ผมเอาหัวใจสำคัญนะครับใน2คลิปเนี้ย คุณสามารถไปเริ่มได้ทันทีนะครับเว้นแต่ว่าถ้าคุณอยากไปลงลึกแล้วคุณอยากไปลุยด้วยกันนะครับแล้วคุณอยากจะไปลุย workshop นะครับเพราะคอร์สนี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้เน้นสอนอย่างเดียวละแล้วผมจะเน้น workshop เลยคือบี้เอาให้ได้นะฮะก็ถ้าใครจะไปลุยนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับคุณก็ติดต่อคุณแจนนะครับแล้วก็สมัครได้แต่สำหรับใครที่ ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมก็ให้ข้อมูลคุณทุกวันแบบนี้ผ่านเพจนะครับฟรีๆให้คุณไม่คิดเงินอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับใครที่จะไปลุยต่อนะครับ ใครที่สมัครมาแล้ววันที่26เราจะเชิญทุกคนเข้ากลุ่มนะครับแล้วก็วันที่27เราไปลุยกันนะครับแล้วพบกันครับ